แนะนำวัดน่าไป ที่สงบร่มรื่นค่ะ คนนิยมไปกันเยอะ นั่นคือวัดสังฆทานจังหวัดนนทบุรีค่ะ เดินทางสะดวกค่ะ ตอนนี้เรากำลังเลี้ยวเข้าซอยนะคะ ถ้าคนไม่มีรถก็สามารถใช้บริการรถสองแถวได้ค่ะ หรือว่าจะเดินเข้าไปก็ได้ ก็บรรยากาศร่มรื่นค่ะ ไม่ร้อนมากนะคะ ตอนนี้เรากำลังขับรถเข้าไปที่ทางเข้าวัดนะคะ ซึ่งถ้าเรามาช่วงเช้าก่อน 9 โมงเราก็จะได้ทำบุญใส่บาตรพระแม่ชีแล้วก็ผู้มาปฏิบัติธรรมค่ะ จะมีโรงครัวอยู่ก็สามารถนำอาหารไปใส่ที่โรงครัวได้นะคะ บรรยากาศร่มรื่นค่ะ ที่จอดรถกว้างขวางนะคะ เหมาะแก่การมานั่งสมาธิปฏิบัติธรรมค่ะ พักผ่อนจิตใจนะคะ อันนี้จะเป็นทางเข้าค่ะ ทางเข้าที่จะไปสักการะหลวงพ่อโตค่ะ ร่มรื่นนะคะ มีต้นไม้ใหญ่สองข้างค่ะ ก่อนเข้าไปเราก็มาบูชาดอกไม้นะคะ ทำบุญเข้าวัดค่ะ นำพานดอกไม้มาบูชาพระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็มาสักการะหลวงพ่อโตนะคะ เข้าไปในโบสถ์ก็บรรยากาศร่มรื่นค่ะ ก็จะมีบทสวดตั้งอยู่ที่ด้านหน้าด้วยนะคะ บรรยากาศในโบสถ์ก็วิจิตรสวยงามค่ะ มีภาพเขียนฝาผนังด้วยนะคะ หลายคนก็มานั่งสมาธิในโบสถ์นี้ค่ะ แล้วก็ประมาณ 9 โมงครึ่งนะคะ 9 โมง 9 โมงครึ่ง พระก็จะมาบิณฑบาต หลังจากนั้นก็เราก็มาฟังเทศน์ฟังธรรมนะคะ ที่ลานธรรม รับศีลรับพรค่ะ ยิ่งช่วงวันพระก็จะมีคนเข้ามาปฏิบัติธรรมกันเยอะนะคะ บรรยากาศร่มรื่นค่ะ แล้วก็จะมีเป็นมุมต้นไม้นะคะ อันนี้จะเป็นมุมต้นไม้ ไว้ใครสนใจต้นไม้ก็สามารถมาซื้อต้นไม้หยอดตู้รายได้บำรุงวัดค่ะ แล้วก็มีจุดทำบุญจุดต่างๆนะคะ แล้วแต่อัธยาศัยค่ะ พอเดินเที่ยวได้สักพัก ก็มาเข้าที่โรงทานนะคะ จะอยู่ท้ายๆ ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นค่ะ ก็อิ่มไปหนึ่งมื้อนะคะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะที่รับชม แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็แนะนำค่ะ วัดน่าไปนะคะ บรรยากาศร่มรื่น ยังไงขอบคุณที่รับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ